เป็นเรื่องปัญหาความรักทั้งนั้นเลยเนาะ เป็นเรื่องเขาจะกลับมาไหมเรารอคอยอาจารย์อยากบอกเลยเนาะเรื่องความรักเนี่ย มันทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้เนาะมันมีความหวังมันมีกำลังใจมันมีความอุ่นใจนะคะแต่อยากจะบอกทุกคนนะคะว่า คนที่รักเรามากที่สุดอยู่กับเราตลอดเวลาแล้วก็เป็นที่พึ่งของเราแล้วก็ อยู่กับเราทุกวินาทีนั่นแหละคือตัวเรา ใช่ อาจารย์แนะนำว่า บางทีเนี่ยเราใจเราไปอิงกับคนรักที่มันไปจากเราแล้วจะกลับมาไหมอิงกับสิ่งนอกตัวแต่ลืมที่จะ อิงเข้ามาอยู่ในตัวเองเนาะ วันนี้ลองกอดกับตัวเองเนาะถามตัวเองว่า เนี่ยพูดกับตัวเองสักครั้งหนึ่งเรียกชื่อตัวเองก็ได้ นะหลับตาแล้วลองถามตัวเองซิวันนี้เป็นยังไงอะไรยังไงเธอมีความสุขไหม เนี่ยแล้ววันนี้เธอรู้สึกยังไง ฉันรักเธอนะแล้วก็เรียกชื่อตัวเองไว้ลองกอดตัวเองนะเนี่ยทำอย่างเงี้ยนะ ถ้าใครรู้สึกว่าเราไม่ไหวละ ความรักมันทำไมโบยบินไปทำไมเขาจะกลับมาไหม อะไรไหมเนี่ย มันมีคนคนหนึ่งเนาะนั่งร้องไห้อยู่ข้างใน ใครฟังตรงนี้แล้วตื้นตันมั่ง มันมีคนคนหนึ่งเนาะนั่งร้องไห้อยู่ทำไมเขามัวแต่มองหาคนข้างนอกทำไมเขามัวแต่ ถวิลหาคนข้างนอกทำไมเขาไม่กอดฉันทำไมเขาไม่รักฉันเลย ลองคุยกับตัวเองดูนะคะวันนี้นะอาจารย์ฝากไว้อาจารย์รู้แหละว่ามีใครคนหนึ่งดูอยู่นอกห้องแล้วก็ กำลังรู้สึกอะไรอยู่นะคะ หลายคนมัวแต่เฝ้ารอคอยสิ่งที่มันไม่ยั่งยืนสิ่งที่มันไม่แน่นอนข้างนอกคนอื่น อาจารย์เคยผ่านจุดนี้มาแล้วเนาะทั้งชีวิตนี่ พึ่งพิง แล้วก็ทุ่มเทให้กับคนอื่นคนนอกที่นอกเหนือจากตัวเอง พอมันตกหนักเข้าจริงๆแทบเอาชีวิตไม่รอดถึงได้รู้ว่า เอ้ามันมีคนคนหนึ่ง ที่ อยากปลอบประโลมเราอยากกอดเราอยาก ดูแลเราอยู่ข้างในจริงๆนะคะหวังว่าวันนี้นะตรงนี้จะช่วยให้ใครบางคนที่กำลังรู้สึกแย่อยู่รู้สึกอ้างว้างรู้สึกถูกทอดทิ้ง รู้สึก ว่าทำไมใครๆก็ไม่รักเราทำไม ชีวิตจึงแย่อย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะ นะวันนี้ลองกอดตัวเองเนาะที่เงียบๆถามตัวเองมันมีคนคนหนึ่งแหละที่รักตัวเองที่รักเราอยู่นะวันนี้ลองไปทำดูนะคะมาตอบต่อค่ะสวัสดีค่ะทุกคนอาจารย์แม่นจริงๆใครเนี่ยเดี๋ยวนะ อาจารย์แม่นจริงๆหนูกำลังร้องไห้ อัจนา อาจารย์รู้เพราะอาจารย์สื่อสารอาจนาเหรออาจนาเอทีหนูพิมพ์ชื่อเล่นมาลูกนะคะอาจารย์ก็สัมผัสได้เจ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 มีรักสวัสดีค่ะอาจารย์สัมผัสได้ว่ามีใครคนหนึ่งกำลังร้องไห้อยู่ เพราะว่าไม่รู้สึกจะหาทางออกยังไงคนเราเนี่ยพอมันมีความทุกข์มันคิดอะไรไม่ออกจริงๆ ทุกเรื่องเงิน ทุกเรื่องคนรัก สูญเสียคนรักสูญเสียของรักมันคิดไม่ออกจริงๆเนาะนะ อาจารย์เข้าใจอาจารย์เคยผ่านจุดนั้นมาแล้วเนี่ยอาจารย์เอง มันเหมือนมีพลังงานมากระทบนะ ชื่ออัจนาเหรอคะอัจนาชื่อเล่นชื่ออะไรลูก ขออภัยนะถ้าหากว่าไม่ได้ทักทายทุกคนเพราะอาจารย์กำลังส่งพลังงานให้หนูอัจนาอยู่นะคะ นะ นกใช่ไหมโอเคคุณนกนะอาจารย์ส่งพลังงานดีๆให้อาจารย์รู้แล้วล่ะว่าวันนี้จะมีคนที่ต้องการพลังงานแบบนี้เข้ามานะ อยากส่งกำลังใจให้นะว่า วันนี้ เรา ถ้าเกิดว่าเรายังไม่รู้จักจะบอกอะไรยังไงกับใครวันนี้ให้รู้ไว้นะว่า อาจารย์เล็กเข้าใจหนูนะนกนะอาจารย์เล็กจะไม่ถามหรอกว่า นกมีความทุกข์เรื่องอะไร เพราะว่าบางทีก็ไม่ได้อยากพูดอยากให้มีใครสักคนแค่ฟังเราเนาะนะโอเคส่งกำลังใจให้ก่อนเอาตัวเองขึ้นมาให้ได้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมัน จะเยียวยาได้ด้วยเวลาด้วยวันนี้ถ้าเรากำลังมีความทุกข์อยู่แล้วเราก็ดิ้นรนอยากไป หาเรื่องนั้นหาเรื่องตรงนี้หาคุยเรื่องนั้นตรงนี้ระบายอะไรอย่างนู้นอย่างนี้บางทีมันก็จะพาเข้ารกเข้าพงมันจะมีเนาะมันจะมี อะไรหลายๆอย่างให้เราหลงเชื่อแล้วเราก็จะไหลตามแล้วมันก็จะกลายเป็นเรื่องของ เครื่องรางของขลัง กลายเป็นเรื่องของการมิจฉาชีพอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นมันอาจารย์อยากให้ตั้งสติแล้วอยู่กับตัวเองนะใครที่กำลังรู้สึกแย่อยู่กับตัวเอง นะตั้งสติ คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่ ดีที่สุดฉลาดที่สุดเก่งที่สุด มีอยู่ในตัวคุณแล้ว วันนี้ใจนิ่งๆค่อยๆถามตัวคุณเอง ไม่งั้นคุณไม่รอดชีวิตมาได้จนทุกวันนี้หรอกเพราะคุณ เก่งคุณเอาตัวรอดได้แต่บางช่วงคุณไม่สามารถที่จะคุยกับตัวเองหรือสัมผัสตัวเองได้นะลองดูโอเคต่อเลยโอเคค่ะ มิ้นยังอยู่นะมิ้นโอเค นะนกโอเคนะนกเข้าไปตามอาจารย์เล็กนะคะอาจารย์เล็กมีพูดเนี่ยในคลิปในนี้ก็ได้หรือในช่องสีแดงก็ได้อาจารย์ทำเป็น playlist ไว้ให้นะคะอาจารย์สามารถโค้ชให้ได้นะลองดูนะคะถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็เนี่ย กดติดตามแล้วแชร์ออกไปแล้วแล้วก็ตรงกลางเนี่ยค่ะกดเข้ามานะคะปรึกษากันได้นะโอเคต่อ